มีฉู่ฉี่กุ้ง มีผัดฉ่ากุ้ง วันนี้นะคะเป็นเมนูแกงส้มชะอมไข่ ไข่อะไรจ๊ะ ไข่ปลาริกิวจ้า นี่จ้า นี่ไข่ปลาสดๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกินให้ ให้ดู นี่ อืม ไข่ปลาริกิวสดมาก อร่อย อืมเนี่ย ชะอม แล้วก็กินคู่กันไปเลย อืมสุดยอด เดี๋ยวจะกินให้หมดคนเดียว เมนูต่อไปนะคะ เป็นเมนู อะไรนะปลาหมึกปลาหมึก นึ่งมะนาวนะคะ ปกติจะต้องเป็นหมึกไข่ แต่วันนี้มาไม่ทันหมึกไข่หมด ก็เลยได้เป็นหมึกธรรมดา แต่ดูตัวสักก่อน ดูตัวน้องหมึกก่อนนะคะตัวเริ่มเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกินให้ชมเช่นกันนะคะ โอ้โห สดมาก โอ้โห ทำไมตัวมันใหญ่จัง อืม ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวใส่น้ำก่อนเพื่อความอร่อย อืม อืมสดชื่นมากเลย กลิ่นมะนาวเปรี้ยวมาก อร่อย อ่าเป็นปูไข่ค่ะ นึ่งนมนะคะ ว้าว เดี๋ยวเรามาดูนี่ ดูดิ เยอะไหมมันเนี่ยเนี่ย ดูดิ โอ้โห นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม อืม
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ขออนุญาต ที่สุภาพนะโคตรอร่อยเลยอ่ะ ละมุนลิ้นมากเลยอ่ะ อืม มันอร่อยมันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ
ครับเมนูต่อไปแนะนำอะไรครับ
อืมต่อไปก็ เอ่อยำไข่อะไรอ่ะ ไข่แมงดา ไข่ไข่แมงดาที่จริงใจ อืม
หนึบหนึบเหนียวนุ่ม
อร่อย อืม อร่อยสนุกมากเลยชอบเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ เอ่อผัดกับเกลือค่ะหู เดี๋ยวดูดิเนื้อมันจะฉ่ำขนาดไหน โอ้โหดู ดูกันเชียงปูนี่ อืม อืมอร่อยเลยอ่ะอร่อยมาก สุดยอด อืม